สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมนายวินัยสวัสดิ์มณีประธานฝ่ายผู้ลี้ภัยสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีวันนี้เราก็ได้เลี้ยงละศีลอดให้กับ ผู้ลี้ภัยนะครับ <coughs> วันนี้ที่เป็นหลักๆก็คือเป็นจากชาวโซมาเลียแล้วก็จาก อัฟกานิสถานเป็นหลักนะครับและผมอยู่ตรงนี้กับจามฟาวซีและน้องซีนัท มหมัด วันนี้ก็มาร่วม พูดคุยกับพวกเรา โดยเฉพาะวันนี้มีเด็กๆที่น่ารักมากเลยครับมีทั้งชาวโซมาเลียแล้วก็ชาวอัฟกานิสถานคนนี้คุณมิสเตอร์อามัดซึ่งเป็นพ่อของฟาติมา และก็เด็กอีก2คนซึ่ง มาอยู่เมืองไทย4ปีแล้ว เด็กสามารถพูดไทยได้ชัดเจนมากเลยครับสำเนียงก็ภาษาไทยเลยวันนี้ผมขออนุญาตส่งต่อรายการให้กับอาจารย์ฟาวซีและน้องซีนัท และด้วยนะครับเชิญครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ประสานงานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับ ผมนั่งอยู่กับน้องศินัทมหมัดด้วยนะครับเชิญครับน้อง
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ
ครับบรรยากาศวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศของการเลี้ยงละศีลอดนะน้องศินัทครับ
ใช่ค่ะ
กับน้องๆผู้ลี้ภัยนะครับแล้วก็ผู้ปกครองพ่อแม่ของเขาด้วย
ใช่
นะครับเราเห็นความสุขรอยยิ้ม จากเงินบริจาคของพี่น้องนะครับเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้คนไทยโดยรวมหรือคนที่อยู่ในต่างประเทศก็ตามนะครับได้ทราบถึงข่าวคราวของผู้ลี้ภัยนะครับซึ่งพวกเขาเองก็กำลังรอคอยนะครับต้องการความเมตตาจากพวกเรานะครับจะได้ช่วยกันมาดูแลตรงนี้นะครับน้องศินัทครับ
ค่ะ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงครับภาพรวมที่เรามองเห็น
ค่ะวันนี้นะคะออกมากลับมาแล้ว
ครับ
<chuckles> ค่ะตื่นเต้นมากเลยนะคะพอมาถึงนะคะก็ได้พบเจอกับน้องๆหลายกลุ่มเลยแล้วที่วันนี้สินัทเซอร์ไพรส์หรือประหลาดใจมากที่สุดเลยคือน้องๆหลายคนสามารถพูดไทยได้ชัดเจนมากค่ะอาจารย์
ครับ โอ้นึกว่าจะต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้ว
ใช่ใช่ค่ะบางภาษาอังกฤษตอนแรกสินัทก็ไม่ได้คิดว่าเขาอาจจะพูดได้น่าจะพูดภาษาแม่ของเขาได้
ครับ
น้องๆบางคนพูดได้ถึง3ภาษาเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่น่าประทับใจมากใช่
เราต้องลองกันหน่อยไหมเราทักทายน้องน้องหน่อยไหม
มีคนไหนพูดภาษาไทยได้บ้างเอ่ยยกมือขึ้น
ใครพูดภาษาไทยได้บ้างยกมือ
โอ้โฮ เต็มเลย
นะครับ
อา
เราเริ่มจากคนไหนก่อนเนี่ยน้องคนนี้ ชื่ออะไรครับ
ซูเฮบครับ
โซเฮบจากประเทศอะไรครับ
ประเทศโซมาเลีย
พูดโซมาเลียได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้แหละครับพูดภาษาไทยได้ไหม
ได้ครับ
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องคนนี้เลยชื่ออะไรครับ
อา
ชื่อฟาติมาค่ะ
พูดภาษาอะไรได้บ้างครับ
พูดภาษาไทยได้ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ พูดโนอัฟกานิสถานได้ค่ะ
อัฟกานิสถานได้นะครับโอ้เป็นไงภาษา
ใช่ค่ะ
ลองแนะนำตัวเป็นภาษา
ไทย แนะนำตัว
อัฟกานิสถานเราพูดยังไงคะ
แนะนำตัวครับ
หนูชื่อ
หนูชื่ออะไร
อ๋อ
อายุเท่าไหร่เรียนที่ไหน
อืม ยังในอัฟกานิสถาน
ครับ
อ่า سلام، اسم من است فاطمه و من در اینجا در تایلند هستم و با پدرم و مادرم و با یک خواهرم.
แล้วให้น้องแปลว่าเมื่อกี้เพื่อนพูดว่าอะไร
سلام.
เป็นภาษาไทย
เพื่อนมาคิดพูดว่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอ้โหเพราะ
เราอยู่ไทยแลนด์อยู่กับพ่อแม่แล้วก็มีน้องคนเดียวด้วยค่ะ
อื
เอ
มเห็นไหมมีการแปลด้วย
แล้วคนนี้ชื่ออะไรเอ่ยคนนี้ตาแป๋วมากเลย
หนูชื่อโซมายะนะคะ
อายุ
หนู7 ขวบ
7 ขวบโอ้โหนึกตั้งนานเลยนะครับเกือบจะเป็น7 ขวดแล้วนะ7 ขวบนะ <laughs> ครับทำเลยละทำเลยจริงๆเราก็จะมีชาวโซมาเลียนะ
ใช่ค่ะ
ดู active มากเลยนะครับน้องทางนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ เนี่ยโดยเฉพาะคนนี้แหละค่ะชุดเขียวพูดคุยกับซีนัทมาเป็นเวลาประมาณ20กว่านาทีน้อง active มากค่ะ
ครับ เป็นยังไงเป็นยังไง พอ โอ้โห เป็นไงเป็นไงครับลองดู
ฮะ ชื่ออะไรนะอามิราใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
คนนี้ไทยชัดมากค่ะอาจารย์
สุรามุสตา
อ่าฮะ How old are you?
แม่ก็จิต How old are you? 7มาจิต8มาจิตแม่ก็อาจ
นับอ่ะนับ ภาษาไทยภาษาไทยคืออะไร
เก้าเขานับอยู่ one two three four
พ่อแม่ก็
ก็
ปรึกษามีปรึกษากับทางบ้านก่อนค่ะเอแม่หนูอายุเท่าไหร่นะคะ
ไม่แน่ใจต้องถาม แม่ก่อน ปรึกษาก่อน
น้องคนนี้อายุ8 ขวบ
8 ขวบอ่าโอเคนับตั้งนานเดี๋ยวก็ลืมอ่าแล้ว
แม่กลัว
8 ขวบอ่ะมั่นใจนะ
อ่า
อ่าคนนี้พูดภาษาไทยชัดมากค่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าอามิล่า หนูอายุ9 ขวบ เอ้ย10 ขวบ 10 ขวบ
ครับ ครับผม
แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะอาจารย์ภาษาไทยชัดแล้วภาษาอังกฤษชัดมากๆเลย
ภาษาอังกฤษชัด
ใช่อันนี้มาจากครูสอนภาษาอังกฤษเองนะคะน้องสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ชัดมากๆเลย
ครับ อ่า แม่ของเขาเป็นไงอันนี้คือแม่ใช่ไหมครับ
อันนี้คุณแม่ใช่ไหมคะ
อันนี้คือแม่ของอามิราใช่ไหมครับ คนนี้อ๋อ
อ่าอ่าแนะนำ
แม่หนู
นี่แม่หนู
นี่แม่ ครับ
โอเค
แล้วก็นอน
พี่ชายอ๋อ ช่วยเล่าถึงครอบครัวเราเป็นภาษาอังกฤษให้พี่ฟังได้ไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
Like คุณแม่ชื่ออะไรแล้วก็เรามาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้ว I should ask you in English. So what is your mother's name?
Fatima. Fatima. My mother name is Fatima.
And how long have you been staying in Thailand?
Ask.
How many years have you been staying here?
I stay this year 14 years. Yeah.
Do you like Thailand?
Yeah. It's nice. Yeah.
What about you? What do you like about Thailand?
อะไรนะคะ
ชอบอะไรที่เมืองไทยชอบอะไร
เมืองไทยเหรอ ชอบผู้คนไทย
ชอบคนไทย แล้วก็ชอบพูดภาษาไทย <laughs> อ่ะคนนั้นริมสุดชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะคะเรา อามรันอายุ
อืม
11ขวบ8 10แล้วก็11โอเค
ครับ
ขวด
ขวด <laughs> ครับ
ค่ะ
โอเค
ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากเลยนะคะอาจารย์
บรรยากาศนะครับบรรยากาศอบอุ่นก็ทำให้เขาเนี่ยได้ยิ้มได้หัวเราะเนาะ
ค่ะ
ได้กินอาหารอร่อยวันนี้อาหารอร่อยไหมครับ อร่อยมากรู้ไหมอาหารเหล่านี้เนี่ยมีคนเขาเอามาให้เรานะ
โห
พี่คะเมื่อกี้ตรงนั้นเขียนว่ามาทุกวันได้อะใช่เหรอ
<laughs> ใช่ไม่ใช่ทุกสัปดาห์ ทุกสัปดาห์ก็อยากมาทุกวันละ
<laughs> ทุกวัน น้องน้องอยากมาทุกวันเลยใช่ไหมคะ
อยากมาทุกวัน อาหารอร่อยใช่ไหม อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์มากเลยนะครับเป็นอาหารพิเศษนะครับทีนี้ความจำเป็นอย่างหนึ่งคุณสินัทก็คือว่า
ค่ะ
ผู้ลี้ภัยเนี่ยเขาต้องใช้งบประมาณเยอะมากเลยนะครับเพราะเขาต้องกินต้องใช้เดี๋ยวรักษาพยาบาลเดี๋ยวก็ มีอะไรฉุกเฉินเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยคิดว่าสินัทคิดว่าเราจะพูดกับคนไทยยังไงดีว่าให้เห็นคุณค่าของผู้ลี้ภัยที่อยู่ในประเทศไทยเราจะร่วมกันรับผิดชอบยังไงดีครับ
ค่ะ ค่ะ ซินันว่าจริงๆแล้วคนไทยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ได้ทราบด้วยนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็น
ครับ
host หรือว่าเป็นที่พักพิงสำหรับผู้ลี้ภัยจำนวนมากขนาดไหนค่ะอาจารย์ช่วยบอกจำนวนคร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังได้ไหมคะว่าในเมืองไทยเรามีผู้ลี้ภัยอยู่ประมาณตัวเลขสักประมาณเท่าไหร่คะ
อืม จริงๆเราไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะแต่เราก็อยู่ภายใต้ของการดูแลของเราเนี่ยก็ประมาณ200 คน500-600 คนประมาณนี้ทั่วประเทศนะ
อันนี้ค่ะ
หมายถึงว่าเฉพาะที่อยู่ในกรุงเทพที่เราประสานได้ประมาณ200กว่าคนนะ
อืมนี่แค่เฉพาะในกรุงเทพใช่ไหมคะ
ประมาณในกรุงเทพทีนี้ในต่างจังหวัดอีกนะ
ค่ะ
สถานผู้ต้องกักอะไรต่างๆพวกนี้ที่เขาอยู่ที่เราต้องส่งอาหารละศีลอดให้กับสถานผู้ต้องกักต่างๆที่เขาไม่ได้อยู่ข้างนอกครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาก็อยู่ข้างใน
อืมค่ะ
เราก็ต้องจัดอาหารละศีลอดไปให้เขาเหมือนกันตามตมต่างๆนะครับเขาก็ร้องเรียกอาหารฮาลาลบ้างอะไรบ้างเราก็
อืม ค่ะ อืม
จะแบ่งให้กับพวกเขาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มละ ผู้ลี้ภัยทั้งหมดเนี่ยเขาก็รอที่จะไปประเทศที่3นะ
ค่ะ
ลองถาม แม่เขาดูว่าเขาอยากไปประเทศที่3ไหม
อืม ลองถามแม่ให้หน่อยได้ไหม ต้องให้เขาอยากไปใช่ไหมคะคุณแม่อยากไปอีกประเทศหนึ่งอยากไปประเทศไหนเหรอรู้ไหม
ไปประ นะ
Inay aadaan. Waddan saddexaad miya?
อ่า
You mean other country?
Other country.
Not my country, right?
No.
Yeah, I need going to Canada.
You want to go Canada.
แคนาดาเพราะที่ผมทราบมาข้อมูลเขาบอกว่าเขามีเพื่อนๆเขาอยู่ที่แคนาดาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เขารู้จักกันเพื่อนเขาอะ
อืมค่ะ
ซี้กันบางคนก็เป็นญาติกันก็ไปอยู่แคนาดากันหลายคน
ค่ะ
แล้วก็ที่นู่นน่ะเขาก็จะดูแลอย่างมีอาหารละศีลอดอะไรด้วยใช่ไหมที่แคนาดาที่เขาเลี้ยงกันนะครับพวกเขาก็สนุกสนานกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อยากจะไปประเทศที่สามไหมครับ
Ay ma rabtaa waddan saddexaad inaad aadid?
Insha Allah, yeah.
ไปประเทศไหน
Waddankee?
America.
Amerika.
อเมริกาทำไมถึงอยากไปอเมริกาครับ
Maxaa u aadaysaa?
โอ้คนแปลเขาเป็นคนแปล
Waxaa ku tiraahdaa wadankayga ma joogan soo maaha, wadankan waan joogaa, waa laigu soo dhaweeyey, waa fiican yahay, laakiinse wadan kale waa rajaynaa inaan aado.
แล้วบอกว่าอยากไปอเมริกาแล้วประเทศไทยดี
ขนมให้ด้วยเดี๋ยวหยิบ เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วจะหยิบ
ฮะ
เขาบอกว่าแม่บอกว่าบาอยากไปอเมริกาแต่ประเทศไทยดีมากครับ
ดีมากนะครับ แล้วประเทศไทยดีไหมครับ
ดีครับ
ดีประเทศไทยให้อะไรกับพวกเราบ้างครับ ประเทศไทยให้อะไรกับพวกเราบ้าง
ให้ ทุกวันอะไรเลย
You were saying this country?
Because this country, they are good people and good government, but they cannot give us citizen.
ครับ
อืม
So we have to go to other country.
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเขาก็ชอบนะคะชอบประเทศไทยมากๆเลยชอบทั้งคนไทยการเป็นอยู่ที่นี่แต่ว่าก็มีปัญหาเดียวค่ะสิ่งเดียวที่เขาอยากจะไปประเทศที่สามเพราะว่าประเทศไทยไม่สามารถให้สัญชาติกับเขาได้
อ๋อ
ทุกคนก็อยากจะมีแบบว่ามีเขาเรียกว่าความ
ครับ
belong อะค่ะก็คือเราเป็นของที่ไหนสักที่อยากจะมีสัญชาติ
อืม อืม
อืมทุก
ครับ
We don't have visa.
อืมค่ะ
อืม
We cannot stay in Thailand long time.
ค่ะ ค่ะ อืมก็เข้าใจนะคะ
อืม ครับ
ทุกคนก็อยากจะมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีอยู่สบายค่ะใช่
ครับผม ที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือพื้นฐานของความต้องการของมนุษย์เนาะ
ค่ะ
เวลาเขาไปอยู่ที่ไหนเขาก็อยากจะอยู่แบบความสุข
ค่ะมีความสุขปลอดภัย
เหมือนมนุษย์ทั่วไปที่เขามีความปลอดภัยผมได้ยินเสียงหลายๆคนผมถามว่าทำไมถึงอยากอยู่ประเทศไทยเขาบอกว่าอันดับหนึ่งเลยคือปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตปลอดภัยอยู่ประเทศไทยอะครับแล้วก็ประการต่อมาก็คือคนไทยเนี่ยเมตตามนุษย์นะครับดูแลมนุษย์ด้วยกันดูแลเพื่อนพ้องให้อาหารการกินเหมือนกับที่เนี่ยที่เขาอยู่เขาได้กินได้ใช้เนี่ยเพราะ
ค่ะ ค่ะ
คนไทยมุสลิมคนต่างศาสนิกอะไรก็เอาอาหารเนี่ยเอามาให้เขาเอาถุงยังชีพมาแบ่งให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่อดถ้าหากว่าเขาอยู่ในประเทศไทยในบรรยากาศแบบนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะอืม
น่าสนใจนะครับอันนี้คุณพ่อของฟาติมะใช่ไหมครับคุณพ่อฟาติมะเนี่ยอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
Yes.
เดี๋ยวเขาจะแปลให้
4 ปีค่ะ میگه چند سال است اینجا هستین؟
چی 4 years ago.
อ๋อ 4 ปี
4 years. Yes.
อ๋อเกิดอะไรขึ้นถึงมาประเทศไทยครับ
میگه کدام کشور می‌خواین مثلا چی؟
کدام کشور می‌خوای مثلا؟
ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย
อ๋ออันนี้เขาถามเรื่องประเทศที่3แล้วใช่ไหม
ประเทศสาม
می‌گه
จะไปประเทศออสเตรเลียใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ
Yes,
โอเคโอเค
Australian, yes.
โอเคแสดงว่าทุกคนก็มีความหวังอย่างนี้นะ โอเคครับก็เดี๋ยวอยากจะให้น้องซีนัทได้ฝากสุดท้ายตรงนี้นะครับว่า อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีส่วนร่วมกับสภาเครือข่ายดูแลกัน
ค่ะ ค่ะ
ผู้ลี้ภัยกันด้วยนะครับด้วยการสื่อความสุขเหล่านี้เนี่ยในบรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศที่ไม่มีมากนักที่เราจะเห็นภาพอย่างใกล้ชิดแบบนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทยได้มีส่วนร่วมกันนะครับในหลายๆรูปแบบนะครับเชิญครับ
ค่ะ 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 ค่ะซินัทก็เชื่อว่าทุกคนนะคะมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็อยากจะอยู่ กินอยู่กันอย่างปลอดภัยนะคะมีความสบายใจและโดยเฉพาะมุสลิมเราในช่วงเดือนรอมฎอนก็คงไม่หวังอะไรมากกว่าการที่จะได้ทำอิบาดะห์อย่างเต็มที่แล้วก็มีอาหารละศีลอดโดยเฉพาะการได้ละศีลอดพร้อมหน้ากันทั้งครอบครัวนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยช่วยกันบริจาคนะคะจะผ่านทางสภาเครือข่ายก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำมามอบความสุขเหล่านี้ให้กับผู้ลี้ภัยซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบางมากๆนะคะก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้รับการตอบแทนค่ะ
ครับขอบคุณคุณศินัทมากนะครับที่ให้เกียรติกับการสนทนาแล้วก็มาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับพี่น้องครับหมายเลขบัญชีชัดเจนแล้วนะ เราก็ช่วยกันบริจาคกันอย่างต่อเนื่องนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยยกมือให้สลามกันนะครับ ยกมือให้สลามกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ
อัลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์